สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ วันนี้จะมีเมนูห่อหมกนะคะ ซื้อมาจากตลาดมหาชัยนะคะ ห่อหมกปลาอินทรี นี่ ห่อหมกปลาอินทรีนะคะ อร่อยนะจ๊ะ แล้วก็จะมีกล้วย กล้วยหอม กล้วยหอมกินไปครึ่งหวีแล้ว ได้กินเบิดแล้ว กินก่อนเขา อันนี้ก็หมูยออุบลนะคะ มา ปาดเลย กินมันแบบนี้ หมูยออุบลคือเขาทำสุกมาแล้วเนาะ รสชาติจะอร่อย ห่อหมกปลาอินทรีเขาทำอร่อยนะคะ ห่อหมกปลาอินทรีเขาทำอร่อย อันนี้คือหมูยอนะคะ หมูยอ หมูยออุบลค่ะ หมูยออุบล อุ้ย หอม หอมใบตอง เราก็ใส่ตู้ฟรีซไว้นะคะ เวลาเราจะกินเราก็ออกมาสักเป็นวันเลยนะ มากินนำกันเด้อทุกคน กินข้าวกับห่อหมกนะ วันนี้กินข้าวแบบสำเร็จรูปนะคะ ไม่ได้ทำค่ะ อร่อย คนละห่อเลยนี่ ห่อหมก ห่อหมกปลาอินทรี อันนี้ใบยอ ห่อหมกใบยอนะคะทุกคน มากินด้วยกันจ้า อันนี้ก็ อ่ะ แบ่งไว้ให้ หมูยอ หมูยอของอุบลอร่อย สั่งมาหกห่อเนาะ กินจนจะหมดแล้ว เหลือห่อสุดท้ายนะ อันนี้คือเหลือห่อสุดท้ายนะคะ อร่อย กินเล่นมั่งอะไรมั่ง ห่อหมกเขาทำอร่อยนะ ห่อหมกปลาอินทรี ใส่ใบยอ เขาจะทำสามอย่างนะคะ จะมีใบโหระพา แล้วก็ผักกาดขาวเนาะ แล้วก็ใบยอเนาะ เราก็ชอบกินใบยอ เราก็เอาใบยอมา อร่อย ห่อละ 30 บาท ซื้อมาสามห่อ หมูยอก็อร่อยนะ กินกับข้าวได้นะ มันสุกมาแล้วเรากินได้เนาะ เนื้อเยอะนะ ไม่ใช่ว่ามีแต่ใบตองนะ เนื้อเยอะ กินอร่อย ตอนแรกว่าจะว่ายำเนาะ ยำก็อร่อย แต่ขี้เกียจยำ กินแบบนี้แหละอร่อยดี ห่อหมก แซ่บ หมูยอเขาอร่อย หมูยออุบลขึ้นชื่ออยู่นะ หมูยออุบลเนี่ย เขาทำก๋วยจั๊บอุบล เขาก็ใส่หมูยอแบบนี้แหละ วันนี้กินห่อหมกนะคะ ห่อหมกปลาอินทรี สั่งมาจากตลาดมหาชัย อันนี้ใบตองนะ เส้นใยใบตอง ไม่ใช่เส้นผมเด้อ เส้นใยใบตอง วันนี้ก็ซักเสื้อผ้านะล้างถ้วยล้างจานเนาะไม่ค่อยมีเวลา ก็ซื้อแบบนี้มากินง่ายๆ ก็อร่อยไปอีกแบบ ห่อหมกปลาอินทรีใส่กะทิ ก็ทำอร่อยนะคะใส่พริกแกง ถ้าห่อหมกอีสานก็อร่อยไปอีกแบบเนาะ มันก็แซ่บไปคนละแบบเนาะ ยายไก่ก็กินได้ทุกภาค ขอให้มันอร่อยขอให้มันถูกปาก กับข้าวใต้กับข้าวอีสานกินได้หมด หมูยออร่อย กินเล่น กินกับข้าวก็อร่อย มันสุกมาแล้วเนาะ อร่อยมากค่ะ อร่อยนะคะหมูยอ หมูยอก็อร่อยห่อหมกก็อร่อยนะคะเป็นห่อหมกปลายอห่อหมกปลาอินทรี ห่อละ30 บาท วันนี้กินกับข้าวสำเร็จรูปอร่อยดี บางครั้งก็ทำเอง บางครั้งเราอยากกินกับข้าวเราก็ทำเอง เนาะ กินด้วยกันนะคะอร่อย กินไปครึ่งหวีแล้วกล้วยหอม กินหมูยอ ว่าสิย้ำได้บ่ใหญ่บ่ได้ย้ำกัน ขี้ข้านย้ำค่ะ กินเปล่าๆอย่างนี้แหละอร่อยดี มากินด้วยกันนะคะอร่อย ห่อหมก ห่อหมกทะเล ปลาอินทรี ใส่กะทิ ใส่พริกแกงคั่วเนาะ ใส่เนื้อปลาอินทรีเนาะ ห่อหมกอีสานก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง แซ่บไปอีกแบบหนึ่ง บางเจ้าเขาทำอร่อยนะ ห่อหมกอีสาน ห่อหมกหัวปลีใส่ไก่ ห่อหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น โอ้ย ของหมัก ของแซ่บ ถ้าแม่อยู่จะให้แม่ห่อให้กิน แม่อยู่บ้านนอก บ่ค่อยไหวแล้ว เฒ่าแล้ว นงนาทก็ไม่ค่อยมีเวลาทำห่อหมก มันยากเนาะ ถ้าทำก็ทำเป็นหมกหม้อเนาะ หมกหม้อหมูสามชั้นมันจะง่ายเนาะ แซ่บหลาย ได้ 7 นาทีแล้วนะ นายกินเนี่ย กินข้าวได้ 7 นาทีแล้วเนี่ย หมูยอค่ะ หมูยออุบล เนื้อเยอะนะ หมูยออุบล อร่อย คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ มากินข้าวนำกันเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ กินกล้วยนะ อร่อย อร่อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ